สนับสนุนรายการโดย Index Living Mall World Pro Travel Michinoku Inbound Promotion Council
อืม
หยิบโชว์ได้นะ
ตกโบ๊ะ
จ่ายตังค์
โอ้โฮ
ในสุดถึงแล้วเราจำได้ไหมตอนนั้นที่เราไป
ที่เราไปถือ
ฉางซาอันนี้อีกเกรดหนึ่งนะ
ถือ โอ้โฮ
เห็นมันอยู่ตรงหน้าแบบนี้แล้วจะรออยู่ใหญ่ รุมกระทำชำเรามาเลยดีกว่า
อาชำเราเลยดีกว่าไหม
เด็ดแล้วนะครับ
หยุดหยุด stop
อา พี่ตุ้ย
ให้
stop ค่ะ
พี่ตุ้ย
ว่าไงเด็กๆนะคะ
ครับ
พี่ตุ้ยแอบมากินครับ
มาซนอะไรแถวนี
อุ้ย้
เนี่ยเรียบร้อย
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าซนหรือเปล่า
แล้วเนี่ย ผมยังไม่ทำอะไรเลย
เพราะว่าอ๋ออ๋อเป็นเด็กดี
ใช่ครับ
นะคะ
เอาใหญ่เลย
<laughs> นี่เด็กซนเด็กซนกำลังกระโดดงับพวงองุ่นอยู่พอดีเลยนะคะมาที่สวนนี้เขามีอุปกรณ์ให้ค่ะเขามีอุปกรณ์ให้
พี่ตัดขนจมูก
อ๋อใกล้เคียงหลังจากที่เขาตัดมาทั้งหมดแล้วแล้วก็เอามาให้เราใช้ไม่ใช่
ครับผม ครับ
ครับผม <chuckles>
ไม่ใช่ <laughs> งั้นเอาไว้ก่อนนะคะ อุปกรณ์ค่ะเพราะว่าถ้าจะทานองุ่นอย่างถูก
อืม
ถูกวิธีใช่ไหมครับ
สุขลักษณะด้วย ไม่ทำให้องุ่นพวงองุ่นช้ำคือถ้าเราไปดึงดึงเนี่ยทีละเม็ดแล้วขั้วเขาก็จะจะช้ำนะ
อ๋อ
เพราะว่าเราทานไม่หมดไงใช่ไหม
อืม
ครับ
นั้นเนี่ยตัดพอแต่พอตัวค่ะ
อ๋อเหมือนผู้หญิงนะฮะ
ตัดช่องน้อยแต่พอตัว
ครับ
<laughs> นะคะ ก็เอ่อ
นี่ตัดยังไง มัน มันแบบมันติดกันมากเลย
มัน โอ้
ต้องหาช่องนะ
คือถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์มาก เพราะว่าดินดี น้ำดีนะคะ เราอยู่จังหวัดอะไรนะ
แน่นมาก ยามากาตะ
แหม
<laughs> เออ
โทกุ
ค่ะโทโฮกุภูมิภาคโทโฮกุ แล้วในสวนนี้นะคะเอ่อตะกี้เนี่ยพี่ได้คุยกับเจ้าของเขา
ครับ
ครับผม
นะคุณโอโมรินะเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเขาเดินอยู่แถวแถวนี้ เดี๋ยวจะเรียกเขาเข้ามาอ่ะอ่าโดโซโอโมริซัง
อุ้ย โฮ้ยไฮ
こんにちは。
こんにちは
こんにちは。
こんにちは。
こんにちはอ่ามักซังบอมซัง
はい
マークさん、ポンさん。
บอมซัง
はい。
โอโมริซังค่ะ
โอโมริซัง
โอโมริ
大森。
โอโมริซัง こんにちはよろしくお願いし
はい。こんにちは。
こんにちは
こんにちは。
よろしくお願いします。
ます
อากิ from Thailand อืม
<laughs> ของเขาไหม
<laughs> じゃあ、今日は
はい。
あの特別の
はい。
あのぶどうが
はい。
あご紹介していただくこと。
はい。今日特別なぶどう、あの、たくさんご紹介します。
はい。はい。
はい。で、えー、あ、こちらですね。はい。今日、あの、たくさんぶどうを食べてていただきたいと思いますので、はい。
はいก็คือวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขามีองุ่นมากมายหลายชนิดเลยที่อยากจะให้พวกเราเนี่ยได้ชิมกันอย่างเต็ม
ได้ลิ้ม
แสดงว่าเขาต้องอยากให้เรามากเลย
ที่เลย
เพราะเขาให้ ให้ ให้ตลอดเลย
ให้ให้อ่ะ
อืมให้ให้
เอา
เขา
ให้ให้
ก็เอาครับ
เป็นคนดีเป็นคนดีเป็นคนดี
อืม
คนให้ให้
ให้
どうぞ
えー、今日ですね、えー、たくさんぶどうありますけども、えー、緑色のぶどうとか、えー、黒いぶどう、それからあ大きい巨峰、はい、たくさんありますね。
はいอ่า อ๋อก็จะมีทั้งองุ่นดำองุ่นเขียว
はい。
ซึ่งแต่ละพันธุ์เนี่ยก็จะมีรสชาติแตกต่างกันไป จะมีหวานอมเปรี้ยว เปรี้ยวอมหวาน
ครับมันมันต่างกันยังไงครั
หรือว่าเปรี้ยวๆหวาน
บ?
หวานอมเปรี้ยวเปรี้ยวอมหวาน
ๆ <laughs> ค่ะ แล้วก็มีพันธุ์พิเศษก็คือองุ่นพันธุ์เคียวโฮ
โอ้
เคียว
ที่
ว่า
โฮ
โอ้โหถ้าเข้าไปซื้อในห้างนะ ราคาแพงเลยอะ
อืม
ในห้างของญี่ปุ่นเนี่ย
แล้วที่ผ่านมาหลาย ๆ วันที่เราอยู่นี่ เราได้ทานกันบ้าง บ้างยังครับ
โอ้ใช่ใช่
อันนั้นใช่ไหมครับ
คือ
อ๋อ
เขียว
เอ่อในนั้น
อันใหญ่ๆใช่ไหม
คือฤดูนี้เนี่ยเป็นฤดูขององุ่นพอดีเลย
ๆ อืม
ที่สวนนี้เนี่ยเขาเอ่อปลูกหลากหลายชนิดนะคะ ไม่ใช่แค่องุ่นยังมีเออその他にあのえぶどうの他に何が植えてるんでしょうか
ครับ
あ、うちの果樹園ですか？
はい
はい。うちの果樹園は、えっと、さくらんぼ、それから、
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะเอ่อพี่เขาบอกว่าเขาปลูกเอ่อซากุระโบะก็คือเชอรี่
え
เชอรี่
อืม
チェリー、はい。さくらんぼと、それから桃、
โอ้พีช
ピーチ、
พีชโมโม
ด้วย
อ๋อ
ก็คือมีหลากหลายมากเลยนะอืม
อืม
えーそれと、えー、リンゴ、 apple、
อ๋อ
แอปเปิล
แอปเปิล
えーそれから、あー pear、え
แพรลูกแพรด้วย
แพร
ー、えー、様々果物いろいろ植えてますね。
อ๋อก็มีผลไม้หลากหลายชนิดเลย
はい。
อืม
อืม
で、えっと、まあ、えー、様々果物ある中で今日はぶどう狩り楽しんでいただきたいと思います。
ค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยอ่าคุณโอโมริเนี่ยก็จะพาพวกเราเข้าไปชิมเอ่อองุ่น
はい。
อืม
นะเตรียมเตรียมองุ่นเอาไว้
ครับ
คือเตรียมเอาไว้ให้เราทั้งสวนเลยอ่ะ
โหเต็มที่เลยไว้เลยกระตุกกระชัยเอาเอากรรไกรเข้า
じゃあ行きましょうか。
行きましょうか。はい。
はい、ご案内してください。
はい。
เอากรรไกรขึ้นมาด้วย
巨峰行きますか。
巨峰巨峰。
はい。
เป็นไงคะองุ่นพันธุ์พิเศษของเขา
ลูกใหญ่มากครับใหญ่กว่าเมื่อกี้อีก
ลูกใหญ่มากเลยใช่ใช่เอ๊ะこのえーぶどうは何というぶどうですか
このブドウはですね、えー、大きい粒の巨峰という日本でも人気のある、えー、ブドウですね。
はいอ่าคือองุ่นพันธุ์เคียวโฮ
はい。
เคียวโฮ
นะคะเคียวโฮเขาบอกว่าเป็นเป็นองุ่นที่คือได้รับความนิยมที่สุดของญี่ปุ่น
อืม
はい。えー、タイの方、えー、日本は美味しい果物たくさんありますから、はい、ぜひ遊びに来てください。Welcome, welcome.
Welcome
โอ้พี่พี่โอโมริบอกว่าอ่าคือที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีผลไม้เยอะแยะมากมายเลย
โอ้
ครับ
นะคะเอาไว้ต้อนรับคนไทยอยากให้คนไทยมากันเยอะๆนะคะเขาบอก
ครับผม
อืม
welcome welcome เนี่ยแหละ
มาได้ฮะแต่ว่าอย่า
Welcome
ค่ะ
มาช่วงนี้นะฮะช่วงนี้น่าจะเราสองคนน่าจะซัดหมดแล้ว
น่าจะกินหมดแล้ว <laughs> แล้วก็เอ่อที่เราเข้ามาในเขาเรียกในมุ้งแล้วกันเข้ามาในมุ้งเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
มีองุ่นอยู่แค่ต้นเดียวเท่านั้นนะ
อ๋อนี่
เอาละ
เนี่ยแค่ต้นเดียวเองแต่คุณดูอาณาจักรของขององุ่นเขาสินะคะคือพี่เคียวโฮต้นเนี้ยเขาอยู่ของเขาโดดเดี่ยวคนเดียวเลยนะอายุสามสิบปีแล้วคือคือองุ่นเนี่ยเขาสามารถปลูกเอ่อแล้วก็ให้ผลได้ตั้งแต่ประมาณสักสามปีห้าปีแล้วแต่พันธุ์
ใช่ไหมครับนี่ไงต้นนั้น ครับ
ครับ
นะเฉลี่ยแล้วประมาณห้าปีขึ้นไป
ถึงจะเริ่ม
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะออกตามฤดูกาลนะคะถ้าปล่อยทิ้งไว้เขาก็ออกไปตามยถากรรมแต่ว่าพอมาอยู่ในมือคนญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นแบบมีความคิดสร้างสรรค์มีความเรียบร้อยมีความตั้งใจจริงมีความมุ่งมั่นพวกองุ่นส่วนใหญ่เอามาจากนู่นเลยค่ะยุโรป
ครับ
อืม
อืม
เยอรมันเนี่ยเยอะสุด
ครับ
นะคะแล้วก็พอมาปลูกแล้วเนี่ยเขาก็พยายามพัฒนาพันธุ์ให้เหมาะสมกับพื้นที่
ปรับ ปรับพันธุกรรม
ใช่ก็คืออะไรที่มันอยู่ในมือคนญี่ปุ่นเนี่ยมันจะดีกว่าปกติเลยนะ
ครับ
ครับ
นะเราสังเกตดูนะคะเอ่อองุ่นพันธุ์เคียวโฮเนี่ยตอนนี้ปรากฏว่าได้รับความนิยมมากๆในประเทศญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นก็จะทานองุ่นหวานๆแบบนี้ในฤดูนี้นะคะ
ครับ อืม ครับ
แล้วต้นนี้เนี่ยเป็นต้นพิเศษเขาก็เลยกางมุ้งให้พี่เขาอยู่คนเดียวไปเลย
ยุงกัดฮะ
โอ้โฮ
<laughs> นะคะแล้วแล้วดูสิกิ่งก้านเขาเนี่ยแผ่กระจายไปกว้างมากเลยนะคะเอ่อออกลูกออกผลออกมาเนี่ยได้อย่างเต็มที่
เท่ ครับ
นะเพียงแค่ต้นเดียวเพียงแค่ต้นเดียวแต่ว่าได้ผลอย่างเต็มที่เต็มประสิทธิภาพนี่คือคนญี่ปุ่น
อืม ครับ งั้นเดี๋ยวเรากินแล้วก็เราเก็บเม็ดไว้ไป
อืม ปลูกที่บ้านเรา
แต่งพันธุกรรมที่บ้านแล้วก็เอามา
ค่ะ
ผมว่าไม่น่าจะสู้
ไปมาขายที่นี่
ไม่มันไม่น่ามันไม่น่าจะมีเม็ดนะ
เขาได้ มี
ไม่เหรอ
มีเปล่าวะ
งั้นเดี๋ยวเราลองไปชิมกันดู
ลองชิมเลยแล้วกันอะ ไม่ต้อง
อ่ะ
<laughs> มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณต้องประคับประคองมันนิดนึง
รับนะครับ
อ่ะ
เฮ้ย
อ่ะ
รับสูงๆหน่อยกลัวหล่น
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ อุ้ยหูน้ำหนักเป็นไง
อื ม แน่นมากหนักมาก
ใช้ได้เลยเอาละ
น้ำหนัก หนักมาก
หนักมากค่ะแล้วก็พวงนี้น่าจะประมาณสักสักสี่ร้อยบาท
โหแค่เนี้ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เอากลับบ้านไปครับ ไหนชิมกันหน่อยดิ
ชิมเลย
โห ลูกใหญ่มากเลยนะครับ
ค่ะ
อืม
หวาน
หอมเขาจะหอมค่ะ
หอมหวาน
มีเม็ดครับ
แล้วเนี่ยสังเกตดูนะคะคือองุ่นเขาจะนวลคือสุขภาพดี
อืม
อันนี้เนี่ยอายุประมาณสามสิบปีเลย
อืม
เนี่ย ดูสิดูเป็นปู่ไหม
อืม
จริงๆพวกองุ่นองุ่นเนี่ยจะอายุประมาณ
<laughs> เป็นปู่
สามสิบถึงห้าสิบ ปีค่ะ แต่ว่าน้อยมากเลยที่จะอายุถึงห้าสิบเพราะว่าพอถึงสามสิบกว่าเนี่ยจะเริ่มไม่ออกลูกพอไม่ออกลูกเขาก็จะโค่นแล้ว
อืม
นี่ค่ะ
สุดยอดเลยครับเขาใจดีมากๆเลย
นี่ นี่คือผลิตภัณฑ์ของเขานะ คือเอาของในในในสวนเนี่ยในฟาร์มเอามาทำหมดเลยอ่ะ
ผลไม้สด มาแต่งเป็น
อืมนี่องุ่นนะครับเขา
ของหวาน
ค่ะ
ปอกเปลือกให้ด้วย
บลูเบอร์รี่ด้วยนะ
อ๋อ
ข้างล่างแพนเค้ก
อันนี้เนี่ยเป็นตัวแทนของผลไม้ในฤดูนี้ของภูมิภาคโทโฮคุแล้วก็มาจากสวนของคุณโอโมริเขา
ครับ อืม
ครับ
ครับผม
อะนะคะ
งั้นผมขอเป็น
คือเขาเขาไม่ได้ทำแต่แต่สวนอย่างเดียวไงคือเขาครบวงจรเลย
ครับ ดีเลยครับ
นะค่ะ
งั้นผมขอเป็นตัวแทนคนไทยแล้วกันนะครับ
ในการกินใช่ไหม
<laughs> กินนะมาเชิญนั่งเลยครับ
งั้นเราจัดการกันเลยเย่ ภูเขาล้มอะ
อืม
เป็นไงคะ
อืม
คือความสุขของการท่องเที่ยวเนี่ยนะมันไม่ได้เพียงแค่มาดูสถานที่สวยๆเท่านั้นนะ
ครับกินด้วยครับ
อืมมันต้องมีกินด้วยแล้วก็บรรยากาศของการท่องเที่ยวด้วย
แต่พี่ตุ้ยแปลว่าเป็นคนรักษาสุขภาพนะครับเพราะดูเที่ยวเยอะกินเยอะแต่ไม่ได้อ้วนนะครับ
อร่อยไหมคะ อ๋อก็ทางญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่อาหารเขาเป็นอาหารสุขภาพซะเยอะนะ
อืม
นะอย่างเนี้ยเราทานแพนเค้กเนี่ยก็ยังมีผลไม้สดอยู่ด้วยไง
ครับ
อืม อร่อยอ่ะพี่
อร่อยอ่ะ
อร่อยมาก บนยืนนะอย่างนี้ครับ
เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ แม็กเจนมานะชวนคุณไปท่องเที่ยวตามรอยรายการ พร้อมชมซากุระบานที่โทคุประเทศญี่ปุ่น พบกับเซอร์ไพรส์มากมาย ทั้งมินิคอนเสิร์ตจากแม็กเจนมานะ และท่องเที่ยวสุด exclusive ตามแบบฉบับ The First Ultimate โทรจองสิทธิ์ได้แล้ววันนี้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง ห้า สอง แปด ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ เก้า ห้า สอง ห้า สอง แปด ศูนย์ เจ็ด แปด ทัวร์พิเศษแบบนี้มีให้เฉพาะแฟนรายการเที่ยวสุดโลกเท่านั้น ช้าอดหมดนะครับ
โอ้โหพี่ตุ้ย
อ้าวพี่ตุ้ย
แอบมาคนเดียวอีกแล้วนะครับ
มาทำอะไรแถวนี้ครับผม
นี่ กำลังออนเซ็นเท้าอยู่เลย ที่นี่หมู่บ้านเนี้ยเขาดังเรื่องออนเซ็นไง
นะฮะ อ๋อ
ทีนี้ ตอนกลางคืนเนี่ยเราก็จะออนเซ็นทั้งตัวไง แต่ว่าในระหว่างนี้เนี่ย
นี่เป็นออนเซ็น
ชิลๆเลยมาแช่เท้า